มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครเพราะเธอ
สวัสดีครับ ผมเนกสุพงษ์ตาฟุ้นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านโครงการหลวงสาขาดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ มีอะไรให้เราได้ช็อปได้ชิมกันบ้าง เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวยังไงตามผมเข้าไปข้างในเลยนะครับ
มันบังเอิญว่าฉันไม่มีใครเพราะเธอดีกับฉันเลยดีใจมาก ความรักเลยมาเยือนมันบังเอิญว่าเห็นเธอมีใจดีจริงๆแต่ฉันมีเธอเคียงข้าง
โครงการหลวงสาขาสุเทพสวัสดีค่ะ
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi, and I might say hey, but you shouldn't worry about what they say, 'cause they got nothing on you, baby.
Yeah.
Nothing on you, baby.
Nothing on you.
ครับถ้าคิดถึงร้านโครงการหลวงนะครับอันดับแรกเลยที่เราต้องนึกถึงก็คือผักสดๆผักออร์แกนิกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูผักออร์แกนิกนะครับว่าที่นี่มีอะไรให้เราได้ดูเลือกซื้อกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ว้าวตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสลัดบาร์นะครับที่นี่เราดูกันว่ามีอะไรให้เราได้เลือกบ้างนะครับ นี่หมายว่าน้ำสลัดแบบหลายแบบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยำอันนี้น้ำฟักทอง และนี่ก็เป็นน้ำ รสเปรี้ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำสลัดของจริงกัน ตอนนี้ครับเป็นน้ำสลัดที่ของจริงที่เขาบอกน้ำสลัด เข้มข้นตัวนี้เป็นข้นเปรี้ยวนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมหลาย ๆ คนบอกว่าอร่อยมากนะครับ
I wanna be a billionaire so fucking bad.
แล้วมันก็ซูมตก
Buy all of the things I never had.
I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world.
ที่ไปดูสลัดมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงผักสดๆของโครงการหลวงบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงตามผมเข้ามาเลยครับ
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Trappy your wish list. I probably pull a Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, here, lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travi Claus minus the ho-ho. <laughs> Get it? I probably visit where Katrina hit. And damn sure
ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก baby นะครับที่ผมเห็นอยู่2อย่างและ baby แครอทนะครับ และอีกอย่างก็คือ baby ฮ่องเต้ผักตัวนี้อร่อยมากนะครับ ขึ้นชื่อว่าผักเมืองหนาวแล้วนะครับ จะขาดเจ้าตัวนี้เลยไม่ได้นะครับนั่นคือพาสเล่นั่นเองนะครับเขาชอบไปทำพิซซ่าหรือว่าสปาเกตตี้กันนะครับ หรือว่าเอาไป เขาบอกกันว่าทอดใส่ไข่เหมือนชะอมก็ได้นะครับ ตัวนี้อร่อยเช่นกันครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ขี้เกียจแบบว่าตักสลัดที่เราไปดูเมื่อกี้นะครับผมมามุมนี้ได้เลยนะครับจะมีสลัดที่พี่เขาแพ็คไว้อยู่แล้วนะครับโครงการหลวงทำแพ็คไว้อยู่แล้ว ก็จะบอกว่าเป็นน้ำสลัดแบบเปรี้ยวแบบใสนะครับ เป็นแพ็คสวยงามเลยนะครับ แล้วก็น่าทานมากๆ สะดวกด้วยนะครับสำหรับคนที่จะไปทาน ต่างจังหวัดหรือว่าการเดินทางนะครับน่าจะซื้อตัวนี้ไปรับประทานกัน ต่อไปนะครับเป็นพวกอาหารแปรรูปแล้วก็ผลไม้นะครับผมที่เป็นพระเอกของงานนี้เลยที่แล้วเป็นผลไม้ที่ผมชอบมากๆนะครับและมีชื่อเสียงสุดๆก็ต้องนี่ นะครับพีชโครงการหลวง ตอนนี้เป็น extra size นะครับ
Oh, every time I close my eyes,
What you see? What you see, bruh?
I see my name in shiny lights.
Uh-huh,
Oh, yeah, yeah.
uh-huh. And what else?
A different city every night.
Yeah,
Oh,
yeah, yeah.
I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
For what? Yeah. Sing it.
When I'm a Billionaire.
ด้านนอกนะครับในส่วนของการโถงของห้องจัดแสดงหรือว่าร้านค้าของโครงการหลวงเองนะครับตรงนี้ก็จะจัดเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับผมมีสินค้าที่เราจะเห็นตามท้องตลาดเยอะแยะเลยนะครับสำหรับโครงการหลวงตรงนี้ก็เป็นพวก น้ำผลไม้สกัดนะครับจะมีน้ำสตรอเบอรี่น้ำผลไม้รวมนะครับใครที่ชื่นชอบสำหรับการทานน้ำผลไม้มามุมนี้ได้เลยนะครับส่วนเป็นมุมนี้ก็จะเป็นพวกแยมนะครับขนมปังหรือว่าเป็นพวกแป้งหรือว่าเป็นข้าวนะครับของโครงการหลวงเดี๋ยวเราจะพาเข้าโซนต่อไปนะครับโซนนี้เป็นโซน ของหัตถกรรมนะครับผมแล้วก็ดอกไม้สดดอกไม้ประดิษฐ์ของโครงการหลวงนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยครับ
Okay, Coconut Man, Moonheads, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah.
ถัดมานะครับ ก็จะเป็นหนังสือนะครับต่างๆของโครงการหลวงเยอะแยะเลยนะครับ เราบอกว่า2เล่มนี้นะครับ2เล่มนี้ผมมีแล้วนะครับผม38เส้นทางความสุขแล้วก็เป็น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับโครงการหลวงนะครับเป็นหนังสือดีๆที่น่าสะสมอีก2เล่มนะครับผมอยากให้แนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมได้มาซื้ออ่านกันนะครับผมอยู่หาได้ที่ร้านโครงการหลวงครับส่วนของเสื้อผ้านะครับผมเป็นเสื้อผ้าที่ชาวเขาเขาใช้ทอทำเองหรือว่าเป็นกระเป๋านะครับเดี๋ยวเรามาดูซิบ้างนะครับจะมีอันไหนสวยๆให้เราได้เลือกซื้อหากันบ้างนะครับผม
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Okay. We need to take it back in time when music made us all unite. And it wasn't low blows and video hoes. Am I the only one getting tired? Why is everybody so obsessed? Money can't buy us happiness. Can we all slow down and enjoy right now? Guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we're paying with love tonight. It's not The money, money, money. We don't need your money, money, money.
ครับสำหรับโครงการหลวงนะครับผมมีมุมผักแล้วนะครับมีดอกไม้ด้วยนะครับผมมุมที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับของร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพนั่นก็คือมุมกาแฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรให้เราทานบ้างนะครับ กาแฟก็ยังมีหลากหลายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกาแฟดำคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าโกโก้นะครับผมหรือว่าใครที่กินกาแฟอย่างเดียวอาจจะไม่คล่องคอเท่าไหร่นะครับอาจจะเพิ่มเป็นวอฟเฟิลสดๆได้นะครับสำหรับวอฟเฟิลที่นี่ที่เขาบอกว่าทำกันสดๆทุกวันนะครับใครที่ว่างๆนะครับอยากมาแวะจิบกาแฟนะครับเชิญได้ที่โครงการหลวงสาขาสุเทพนะครับผม ส่วนมุมกาแฟนะครับมีทั้งด้านในร้านนะครับติดแอร์เย็นฉ่ำเลยแล้วก็มีใครที่ชอบบรรยากาศสบายๆก็เป็นด้านนอกได้เลยนะครับ หลังจากที่ได้เที่ยวชมนะครับร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพมาแล้วนะครับผมแต่ทุกโซนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าเป็นดอกไม้เองหรือว่าส่วนในโซนของ coffee นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่เอมมี่นะครับผมซึ่งเป็น พนักงานของร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพนะครับอยากให้พี่เอมมี่นะครับผมเชิญชวนนะครับ คนที่มาสนใจว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนบ้างครับผมของสาขา
ร้านเราตั้งอยู่ที่เส้นหลังมอนะคะหลังมอชบริเวณคณะเกษตรอะค่ะ
อ๋อครับภายในมชเลยใช่ไหมครับ
ภายในบริเวณคณะเกษตรภายในมช
ครับผมอยู่ในคณะเกษตรนะครับผมใช้เส้นทางเป็นถนนอะไรนะครับที่ตัดผ่าน
ถนน สุเทพ
ถนนสุเทพใช่
แยกกาดต้นพยอมแล้วก็ตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับผมใกล้ตะแยกกะต้นพยอมนั่นเองนะครับใครว่างๆสามารถมาท่องเที่ยวร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพได้เลยนะครับอยู่เส้นหลังมชนั่นเองนะครับผมที่นี่ก็จะมีอาหารการกินโดยเฉพาะกลางคืนนะครับที่นี่อาหารการกินเยอะเต็มไปหมดแล้วก็อยากให้พี่เอมมี่ เชิญชวนนะครับคนทั่วไปที่มาท่องเที่ยวที่ร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพหน่อยครับ
ค่ะทางร้านเราก็จะมีจำหน่ายพวก พืชผักเมืองหนาวผลไม้เมืองหนาวค่ะแล้วก็จะมีดอกไม้สด
อืม ครับ
ค่ะแล้วเพิ่มโซนใหม่เป็น Coffee Corner
ใช่ครับผม Coffee Corner ใช่กาแฟจากไหนครับ
จะมีกาแฟสด จากโครงการหลวงเราเนี่ยค่ะ
ต้องมาชิมนะครับใครที่อยากชิมกาแฟรสชาติอร่อยอร่อย
แล้วก็มีสโคนมีวอฟเฟิลค่ะ
มีวัฟเฟิลด้วยนะครับผม
ใหม่สดทุกวันเลย
นะแบบปาการันตีอยู่แล้วนะครับโครงการหลวงดีอร่อยนะครับผมวัฟเฟิลหรือว่ากาแฟนะครับสดๆใหม่ๆนะครับสามารถมารับประทานที่นี่ได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมพี่มีอยากขอสามคำครับสามคำสำหรับร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพครับ
มันตึงเป๊ะค่ะ
มันตึงเป๊ะเอ๊ะ
Fate. I'm yours.
ขอบคุณพี่มี่ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อก่อนนะครับผมข้างในมีของที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมอีกนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
I've been spinning way too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass, and so I drew a new face and laughed. I guess what I'm saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to open up your mind and see like me. Open up your time is short. It cannot wait. I'm yours. No, I won't hesitate no more.